Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีหุ่นตัวใหม่จากกันดั้ม Iron-Blooded Orphans หุ่นฮันมารีวิวให้ดูกันครับ นั่นก็คือ จานจานจาน High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Asmoday ครับ ไม่ต้องถามนะ เรื่องข้อมูลของเจ้าตัวนี้อ่ารู้แต่ว่าน้องออกมาในเกมภาคหุ่นฮันนะครับ นี่ติดบอกอยู่เลยนี่อ่า Iron-Blooded Orphans หุ่นฮันนะครับ นี่อ่าข้อมูลรายละเอียดผมไม่ทราบนะครับ รู้แต่ว่ามาจากเกมนะอ่ะเมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเออผมชอบสีเขียวที่มันขลิบตามตัวของน้องจังเลยอะ่ะ เท่นะครับ เท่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 อ่า นี่ ลูกเล่นจุดขยับก็ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงนะครับ น่าจะขยับได้เยอะนะ แล้วก็ให้ทองฟ้าก็คืออ่าเขาเรียกอะไรกระบองมือมาด้วยนะครับ มีปืนให้มาอ่า มีลูกเล่นยิงสลิงดาบใช่ไหม อ่ายิงสลิงเหมือนดาบนะครับ ออกไปนะ นี่อ่าเอาจริงๆเจ้าตัวเนี้ย ผมไม่ได้พีนะเออผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงพลาดตัวนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่พอไปดูหน้างานแล้ว เฮ้ย มันสวยและเท่นะครับ ที่สำคัญผมชอบดีไซน์รูปทรงอ่าแล้วก็ชอบคลิปสีเขียวตามตัวของน้องเขานะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของเจ้า Asmoday ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องดูงานข้างในกันเลย โอ้ ถุงแรกนะครับเป็นถุงฉีดสามสีนะนี่ มีสีเทา มีสีขาวแล้วก็มีสีเขียวนะครับ สีเขียวเขาสวยดีนะ ผมชอบนะ นี่นี่นี่อ่าแล้วก็ลวดนะครับอยู่ในถุงนี้นะครับ ให้มาหนึ่งเส้นอยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเอ่ยนี่ แล้วก็อันนี้เป็นจอยข้อต่อนะครับ ตัวงานมีรายละเอียดมี detail มาให้เกือบทุกชิ้นเลยนะครับ อ่า นี่ อ่ะ มาถุงถัดมา ถุงนี้เป็นแผงสีขาวนะครับ น่าจะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ เหมือนกันนะ นี่นะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแผงสีดำครับ น่าจะเป็นแผงอาวุธนะครับ อ่า มา ถุงสุดท้ายหมดแล้ว อันนี้เป็นถุงนี้เป็นเฟรมด้านในของตัวหุ่นนะครับอ่าแล้วก็สติกเกอร์ให้มาเยอะเหมือนกันนะ เออโดยเฉพาะส่วนสีเขียวเนี่ย <laughs> ให้มาเยอะเหมือนกัน อ่ะสรุปส่วนสีเขียวส่วนใหญ่ก็ต้องแปะสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังเป็นแผงของอาวุธนะฮะนี่ อ่าแผงอาวุธนะ เต็มๆเลยนะครับ หมดแล้วมีเท่านี้เอ่ยมีเท่านี้เลยนี่ artwork หน้าคู่มือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้อ่าให้ดูใกล้ๆนี่มีลูกเล่นแบบนี้นะครับ เอออ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปเขามีกรงเล็บที่เท้าด้วยนะ เห็นปะ นี่ อ่ามีลูกเล่นเยอะนะครับสำหรับ Asmoday ตัวนี้นะ เออ ผมชอบนะครับ ผมชอบนะ ทั้งรูปทรงดีไซน์ แล้วก็จุดขยับลูกเล่นของตัวเขานะครับ มานับแผงกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผงสติกเกอร์หนึ่งแผงท่อ พี วี ซี หนึ่งอันครับอ่าวิธีการประกอบจากที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับ อาจจะต้องเสียเวลาแปะสติกเกอร์นิดหนึ่งนะครับ นี่ อ่า ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะสำหรับการประกอบนะครับอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า Asmoday ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาน้องเขาจะเป็นยังไงมาไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะแดดตะแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า Asmoday เสร็จแล้วนะครับ ต้องขอบอกว่าเจ้า Asmoday ตัวนี้ต่อไม่ยากเลย ต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับ แต่ที่ผมเสียเวลาคือเสียเวลาแปะสติกเกอร์นะ หลายคนที่มี skill แปะสติกเกอร์อาจจะแปะสติกเกอร์ได้เร็วกว่าผมนะครับ ของผมค่อยๆ แปะทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างช้าๆนะครับอ่ะมันก็เลยนานนะ โดยรวมจัดว่าดีครับ ประกอบง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ Asmoday ตัวนี้สูงเท่าไหร่ Asmoday สูงจากพื้นถึงเข่านี้ ประมาณ สิบสี่ เซนครับ ประมาณ สิบสี่ เซนนะ จุดขยับขยับได้ดีอ้อตัวไม่ด็อกแดกนะครับ นี่ไม่ด็อกแดกนะ นี่เขย่าให้ดูนะ ไม่ด็อกแดกนะครับอ่าตัว เอ้ย ตัวว่ะ จุดขยับแขนขยับได้ขนาดนี้นะครับ ขางอได้ขนาดนี้ แล้วก็กางออกได้แบบนี้นะครับ อ่ากางออกได้เยอะนะครับ แต่งอได้น้อยนะสำหรับขาของ Asmoday นะครับ แต่โดยรวมจัดว่าดีครับ โพสท่าได้หลากหลายนะครับเอ อ่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง อย่างแรกเลยลูกเล่นนะครับในการกางกรงเล็บที่เท้านะนี่ เราต้องอ่ามันต้องถอดเปลี่ยนนะครับถอดเลื่อนขึ้นมานะผมไม่มีเล็บนะครับก็คือแงะชิ้นสีดำเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาเสียบตรงด้านปลายแทนนะครับเนี่ยทั้งสามอันเลยนะ นี่เดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะครับสำหรับลูกเล่นกรงเล็บนะครับมันก็จะประมาณอย่างนี้นะ อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูตอนถ่ายรูปนะครับอ่ะมา อาวุธอย่างต่อมาของ Asmoday ก็คือทอนฟาครับหรือกระบองกระบองมือนั่นเองนี่อันนี้นะครับนี่อ่ามันสามารถเล่น อ่าไว้ข้างหลังก็ได้หรือจะเอามาไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเพิ่มความยาวก็ถอดชิ้นนี้ออกนะนี่ถอดชิ้นนี้ออกปึ้ง อึบอึบอึบอ่าผมไม่มีเล็บนะครับอึบอึบอึบอ่าได้แล้วเราก็เอาชิ้นยาวนะครับมาใส่แทนนะ แบบนี้นี่ เอาไว้ข้างหน้าหรือจะเอาไว้ข้างหลัง นี่เท่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเล่นเลยนะแล้วแต่จะเล่นเลยนะครับอ่า อ่าเปลี่ยนกลับก่อนตัว ตัวกระบองที่เพิ่มความยาวขึ้นมาเขาให้คู่หนึ่งนะครับให้มาสองอันนะเออเอาไว้เล่นได้ทั้งสองด้านเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะ อย่างต่อมาก็คือปืนครับให้ปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับนี่ ปืนสามารถมาเหน็บที่ตรงสะโพกได้นะนี่ตรงนี้เขาจะมีที่ที่เหน็บนะครับก็เปิดตรงนี้ออกมาเห็นไหมเอ่ยนี่เปิดตรงนี้ออกมานะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อ่าแล้วก็ปิด นี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะปืนก็จะอยู่ตรงสะโพกแล้วนะครับอ่า มาอาวุธอย่างสุดท้ายของ Asmoday ก็คือดาบครับนี่ ให้ดาบมาหนึ่งเล่มนะครับมันมีลูกเล่นสามารถแยกออกเหมือนยิงดาบออกไปนะครับแบบนี้ตู้มแบบนี้ได้นะครับโดยใช้ นี่แกนลวดนะครับแกนลวดนะนี่ในการช่วยเหมือนยิงดาบออกไปนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วน ชิ้นนี้นี่ ปลายด้านนี้นะครับแล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งก็เปลี่ยนชิ้นส่วนตรงด้ามจับนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะครับสำหรับ ถ้ายิงดาบออกไปนะครับนี่อันนี้นะอ่ะหมดแล้วสำหรับ Asmoday ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสายต่อดิบน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะแล้วก็แฟนๆ Iron Blood Orphans ก็น่าจะถูกใจเจ้าตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าดีจริงๆครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้า Asmoday ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ gundam Asmoday ตัวนี้สำหรับผมหรอโป่ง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 ให้เลยนะ เออ ต่อง่ายไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ต่อดิบแปะสติกเกอร์ตั้งโชว์สวยๆ ขึ้นตู้ได้เลยครับ บอกเลยว่าสายขี้เกียจกับแฟนๆ Iron Blood Orphans ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเจ้า Asmoday ตัวนี้บ้างอ่าเข้ามาคอมเมนต์เมาส์มอยพูดคุยกันได้นะครับ หรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ แชร์ต่อ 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 แชร์ต่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูอีกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวละครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ ว่าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกัน หรือจะพาไปเที่ยวไหน หรือจะพาไปกินอะไร หรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไร รอติดตามชมนะครับ วันนี้ไปแล้วจ้าแน่ bye bye มามามา